ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวสินค้ารุ่น cm355 ตัวนี้กันนะครับ อ่ะเป็นลูกซองแบบปั๊มยิงนะ ลูกกระสุนออกครั้งละสามนัด เดี๋ยวเราให้ดูก่อน ตัวนี้ นี่ ในกล่องเขาจะมาอย่างนี้นะครับ มีตัวลูกซองหนึ่งนะ ลูกกระสุนสามนะครับ หนึ่งลูกเนี่ยจะใส่ได้สามสิบนัดครับ ในหนึ่งลูกเนี่ยนะครับใส่ได้สามสิบนัด นะครับ แล้วก็มีลูกกระสุนแถมแบบธรรมดา ลูกนี้มันจะเบาครับ ยิงแล้วมันจะไซส์หน่อย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนลูกกระสุนให้ อ่ะ ต่อไปให้ดูตัวปืนนะครับ ตัวกระโหลกนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ อลูมิเนียมอลลอยนะ ชุดลำกล้องเป็นอลูมิเนียมหมดนะครับ ตรงนี้ก็อลูมิเนียม ชุดแต่งแต่งเป็นทรงแบบแม็กคูนะครับ ตัวนี้แต่งเป็นทรงแบบแม็กคู อ่า แบบนี้เลย นะครับ วิธีการด้านล่างนะครับ เป็นที่ใส่กระสุนนะ ถ้าเรากดตรงเนี้ยฝากระสุนเนี่ยครับ กดตรงนี้ ฝากระสุนจะเปิดเห็นไหมครับ ปิดอ่า มี safe ด้วย ตรงนี้คือ safe นี่ safe อันนี้ปลด safe นะครับ อ่ะ safe ไว้ก่อน ต่อไป เราจะลองให้ดูนะครับ อ่า ใส่กระสุนเข้าไปอย่างนี้ ใส่ได้สามสิบนัดนะครับ กดเข้าไปเลยครับจนเต็ม อ่า นี่เราใส่ไปไม่ถึงนะ ต่อไป นะครับ ปืนจะมีอ๋ออีกทีนึง ปืนจะมีศูนย์หน้าศูนย์หลังให้ครบแล้วนะ นี่นะครับ ศูนย์หลัง ศูนย์หน้านะ อ่า ท่อยาวแบบต่อท่อคู่มาเลย อ่ากดตรงนี้ เปิดออกมา ใส่ลูกกระสุนได้ทีละหนึ่งนัดนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราเอาทดลองยิงดูนะครับ ปั๊ม เอาปลด safe ก่อนลืม นี่นะ นะฮะ ลูกกระสุนจะออกครั้งละสามนัดนะ เดี๋ยวเราจะยิงให้ดู เนี่ยดูอ่าสังเกตจากตรงผ้านะครับ ที่ลูกกระสุนมันกระเด็นลงมานะ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขาดูนะหนึ่ง สอง นะลูกมันออกครั้งละสามนัดนะครับ ในลำกล้องเนี่ย ในเนี่ยจะออกมีท่ออยู่สามท่อครับ ในเนี่ยนะจะมีท่ออยู่สามท่อ นะครับ เป็นรุ่นยาวนะ เป็นตัวยาว เอาไว้ยิงไล่นกครับ ยิงดีครับ ไล่นกไม่ทำร้ายนกนกไม่ตายครับ <laughs> ยิงไล่ได้อย่างเดียว นะครับ ลงสนามได้นะครับ อ่า ราคาอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ ค่าจัดส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เก็บเงินปลายทางเพิ่ม สามร้อย บาทนะครับ แถมหมดนี้เลย แล้วก็ลูกกระสุนนี่เดี๋ยวแถมอย่างดีให้ครับ ลูกนี้ไม่แถมครับ เดี๋ยวเปลี่ยนลูกให้ ครับผม ขอบคุณครับ